จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ แมสซี่เฟอร์กูสัน สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ นิวฮอลแลนด์ ที ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับอ่ะสามรุ่นนี้นะครับอ่า ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับอีกอ่าอีกรุ่นนึงนะครับที่เสี่ยอ้วนเอามานำเสนอนะครับ หลายท่านก็อ่าชอบนะครับชื่นชอบในรถ สาม ยี่ห้อนี้นะครับ หลายท่านก็มองหาอยู่นะครับ เมื่อไหร่เสี่ยอ้วนจะเอามาขายนะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะคันนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับอ่าเสี่ยอ้วนก็จะทำการตรวจเช็คให้นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับอ่าเปลี่ยนหลังคาที่มันแตกให้นะครับ เก็บงานรวมๆให้ สรุปแล้วก็คันนี้ก็คือเครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับ จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนเก็บงานให้นะครับ ในราคาที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะใครมองหารุ่นนี้อยู่โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยอ่ะส่วนแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด อ่ะตัวนี้จะเป็นขนาด เจ็ดสิบสอง แรงม้านะครับอ่ะเสี่ยอ้วนจะมีคันนี้ แล้วก็จะมีอีกอ่าเป็น หนึ่งร้อย แรงม้านะครับอ่ะคันนี้เสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับถ้าอยากได้ หนึ่งร้อย แรงม้าเสี่ยอ้วนขายอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่ะเข้ามาเลือกดูนะครับอ่ะอันนี้ก็พร้อมใช้เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับอ่ามีอาจจะต้องเก็บงานบางอย่างตามอายุเขานิดหน่อยนะครับแต่ก็รวมๆก็ถือว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับอ่าแล้วก็คันนี้เลยนิวฮอลแลนด์ห้าศูนย์หกศูนย์นะครับ หนึ่งร้อยหกแรงม้านะครับอ่ะคันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับเป็นพี่ใหญ่เลยนะยางหลังขอบสามสี่นะครับยางหน้าเบอร์อ้วนๆเลยนะครับอ่าหลายท่านก็บอกให้เสี่ยอ้วนหามาให้นะครับอ่ะตอนนี้หามาได้แล้วนะครับห้าศูนย์หกศูนย์นะครับอ่าราคาอยู่ที่ห้าแสน อ่า ห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ <laughs> จำราคาไม่ได้อ่ะสนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะพร้อมใช้นะครับอ่ะเครื่องดีเกียร์ดี ถ้าไม่ชอบ สอง รุ่น สาม รุ่นที่เสี่ยอ้วนรีวิวก็อ่ะมาดูได้ครับ แปดห้า เก้าห้า หนึ่งร้อยแปด โซลิดอ่ะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มีให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะครับ ถ้าไม่ชอบรุ่นที่เสี่ยอ้วนรีวิวนะ ก็มาเลือกเอารุ่นอื่นได้นะครับอ่ะ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ สนใจรุ่นไหนนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยครับ